อาโรอาโร
ฮัลโหล
เอา
งอนแล้วก็หายไปเลยเว้ย
ไอ้ยูโนคนไทย
<laughs> ชวนชวน
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนไทยหรือเปล่า
ไม่ใช่
คน
อ๋อ
ครับ
ไทยหรือเปล่าครับเนี่ย
คนพม่าครับ
โอ้สำเนียงไม่ใช่คน
คนพม่าเหรอครับ
คนพม่าใช่
ไทยเลยอะไทย
ครับ
ครับคนพม่าครับ
ใหญ่อะ
ใช่ครับ
ครับผม
ตาย
ใช่ครับใหญ่กว่าไทยครับ
อุ้ยเย็ดแม่ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ขอโทษครับ
ไก่เนาะ
ปากมาลั่น
โอ้ไม่ทันแล้วครับ
อุ้ย สวย อู้มันหันมาเห็น
คนไทยใช่ไหมครับผมรู้
อ๋อใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ครับผม
คนไทยใหญ่
คนไทยใช่ไหมครับ
ครับคนไทยครับใหญ่
โอ้ย
คนไทยใช่ไหมครับผมรู้
อืม
อืม
คนจีนเหรอดูออก
เย็ดแม่
อ๋อใช่แล้วครับ
ไชน่าโควิด
อะไร
ใช่หน้านัมเบอร์วัน
ใช้หน้าโควิด
อุ้ยเจี๊ย
ไชน่าโควิด คิดได้ไงวะ ใครเป็นคนคิดวะเฮ้ย ใครเป็นคนคิดไชน่าโควิดวะ
อะไรฮะ
ปาดขวามายิง ปาดขวายิงเพื่อหวังผล
เฮ้ยช่อง
สุดหมด
แตก
แอร์ ช่องแอร์
ไม่ไม่น็อกวะ
โอเคตำนานนะ
สุดแล้วจริงไหม
เออไม่น็อกเฮ้ยไม่แตก
เชีย
เอาบ่
วับ
เอาบ่เอาบ่
ช่องแอร์ช่องแอร์ช่องแอร์นนท์
ตายแล้วตายแล้ว
จะวัดเหรอน้อง
ช่องแอร์แตกยัง
มัน
แตกแล้วแตกแล้ว
ปีศาจช่องแอร์
ไม่ใช่ช่องแอร์ มึงอยากตบปากหมาที่หมายมันจะร้องหาพ่อมึงหาแม่มึงวะ
โอ้ยชิบหายแล้ว
นี่หวนอยู่ได้ทั้งวันเลยสัตว์ วัวเทปกาวพันปากแม่ง
หมาที่ หมาจริงๆไป
น่ากลัวไอ้เหี้ย
กูไม่กล้าพูดแล้ว
เนาะ เออ แล้วก็ดูชิบหายเลย
หมามันโคตรดุเลย
เทป เรียกเอาเทปกาวพันปากเลยชิบหาย
พี่เม่นแอบมาลาดผมได้ไงเนี่ยตายแล้ว
นั่นน่ะไม่ไม่หอนอีกแล้ว
ไม่รู้ไม่ได้ลาดนี่เอาปืนเชี่ยนี่ก็อุ้ยสวยแล้ว
หมาบ้านไหนแม่งหอนวางยาเบื่อไม่ให้เด็กหรอก
อืม
หอนมันจับไปตามเวลา อืมเฮ้ย ตีเราบ้านบ่
สวยลัด
เจ๋ง
ใครมาอยู่ข้างหลังวะเนี่ย
สวย
เนี่ย
ลาดหมดเลย
แอบเนี่ยครับ
ลัดไปหมดทุกตัว
เชี่ยแล้วโอ้ย
ใครลาดวะ
อืมเอ้า
โอ้ย
เกือบตาย
เออเออไอเขียว
เฮ้ยทำไมดังเออวะ วัด
เออ โอ้มาจากรูตัว
อืม
ระวัง
นี้หน่อย
โอ้
โคตรลายเลยฮะ
โอ้ชิบหายแล้ว
โอ้เบอร์หนึ่งแตกเบอร์หนึ่งแตก
โอ้โหบักห่ามึงก็เห็นกูเป็นอะไร
โอ้ปากหาเลย
อือ
อืม
มาดิอืม
โอ้ไข่ลาดอู้
นอน
รัดได้ไงรัดได้ไงตายแล้วชีวิต
นอนกอง เอ้ยเอ้ยสไลด์
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอ้เกือบแตก เฮ้ยเกือบแตก
อู้
เอาเฮ้ย
อ่าแตก
อู้
ทันนะโค
เฮ้ยผีช่อง
โอ้โห
บถือ
แอร์ผีช่องแอร์ผีช่องแอร์ผีช่องแอร์
ช่องแอร์เออเออ
เอ้ยชิบหายแล้ว
มึงแอร์ก็แอร์เหอะแม่ง
ช่องแอร์แตกช่องแอร์แตก
ช่างแอร์ตำนาน
แตกแล้วช่องแอร์
โอ้โหเยอะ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 โอ้โหแม่งเอ้ย
เหลือแต่ช่องลมอะยังไม่แตกอ่ะ ช่องแอร์แตกช่องลมยังไม่แตก
เดี๋ยวจะช่องคลอด
ทำไมกูสั้นวะ
ใช่
หลอดลมอยากหลอดหลอดลมอยากแตกเหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากวิ่งนิ่งๆอยากอยากวิ่งอยู่นิ่งๆมันวูบลงพื้นว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหโคตรหลายเลย แต่ละคน
เดี๋ยวเราไป
อืม
โผล่หน้ามายิงกูคนเดียว
เดี๋ยวเราต้องไปช่อง
เลยแม่
ชิบหายละ
แอร์บ้านเขาบ้าง
เดี๋ยว ไปทำไมช่องแอร์ ฮะ
ช่องแอร์บ้านเขาไง
ไม่
โอ้โหแม่งตายแล้วนี่
เรามาช่องแอร์บ้านเขาแล้ว
โอ้โหกระสุนเมือดอีก
โอ้โห
อู้ไม่ตายวะ
เฮ้ย
ยิงบุถือเคยมันก็บ่ตายนะ
มันคมจังวะ
ฮึ กูว่าแล้ว
อุ้ยแม่งเอ้ยบ่ตาย อืมอ่า
ยิงบ่ถือเหรอ
โอ้สีเหลืองนี่ขยันนอนที่หายเลย
สีเหลืองแตก
แต่หน้าโควิด
อือ
แต่หน้าโควิด แต่หน้าโควิด
ใช้หน้าโบโลน่าต่างหากเว้ย
แต่หน้าโควิด โอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้ปืนอะไรวะเนี่ย
อืม
แต่หน้าโควิด แต่หน้าโควิด เออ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 
<laughs>
โอ้โหลูกซองหยัดหนากูเลย
โอ้โหแม่งดีดชิมหายปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหไอสัตว์ได้กระทะแล้ว
ไอ้ยิงกูเวนอะไร อื้อกูยัง กูยังเก่งเขาบอก
ไอ้ตบตบอ่ะ
เก่งจังได
พี่เม่นมาวิ่งตามผมมา
อยู่ไหนวะ
วิ่งตามผมมาพี่มีไหนเดี๋ยวผมแทงให้
มึงตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขว้างแม่งอือไม่โดนกระทะหายชิบหายแล้ว งานเข้าแล้วเว้ยไม่มีกระทะ
โอ้
เอากระทะปลาสิพี่
เออ
โอ้โหอาร์คแม่งเอ้ย
กูปาแล้วกระทะค้างอยู่บนสะพานอ่ะ <laughs> กูมือเปล่าตอนนี้
เอาปลาไปเก็บมามาเก็บมา
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกูแอบไปเอาก่อน อยู่ไหนวะ กระทะหาย
ต้ม
ต่อยแม่งอืมอืม
ต้ม
เอาตาย อื้อมาดิ ตุ้มเอาบ่ตายลูกซองยังจังบ้า เบอร์หนึ่งกระทะ เบอร์บูเข้ม
โอ้ยปืนพกนี่ยังกับไก่กินขี้เลย
เออเออเออ
เบอร์เบอร์หนึ่ง
โอ้ ปืนพกกระสุนหมดเลยพี่ยิงไม่ได้
โอ้ยแม่งเอ้ยลูกซอง
เฮ้ย แม่งเอ้ยมันอยู่ข้างบนวะ
โอ้โหรอดเข้าไปให้กูอีก สวย
สิบหายแล้ว
เฮ้ย
ถุงมืออีกแล้ว
โอ้กระทะโอ้ กระทะยังไม่จบอีกเหรอกระทะ
อืม อืมตาเดียวอืม
อืม
กระทะจะปวดตายเหรอเออสวยกว่าจะชนะได้
สวย โอ้โหลัดลัดลัดเก่งขนาดนี้
ได้
ร้านไหนร้านที่ไหนโอ้ย
แต่ละเก่งขนาดนี้คนไม่ได้มาละ
ไม
ฝีมือบ่อกเลย
<laughs> เกิน เกิน
อีกตาไหมอีกตาไหม
เกิน ไปพี่
ตาไหมอีกตาไหม
ไปนอนแล้วเด้อครับไปนอนแล้วครับ
นี่ครับสวัสดี
ไปนอนแล้วครับ
เอา
ครับครับ
ลาก่อนครับ
ไม่มาลาดแล้วเหรอ
ลาก่อน
สเอ่อสสวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีตอนเช้าครับ
นะครับ
สวัสดีเอาอีกคนไปไหนอะ
โอเคครับอิ่มครับ
มามันมันไปนอนแล้วครับเพื่อนผมไปนอนแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
แม่ตามได้ยินเสียงแม่ตามอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไปลุยแล้วครับ
โอ้ยเป็นหวัด
ได้ยินฮ่าฮ่าไอ้อย่างก็เออ
เป็นโควิดนะระวังอืม
ใช้หน้าโควิด
ใช่ ใช่ เมื่อกี้ใครไม่รู้ยืนอยู่หลังผมมันลาดผมอย่างเดียวเลย ยะชิบหาย
ใครรัดใครรัดไม่มีไม่มี
ไม่รู้เมื่อสาว่า
เฮ้ย ตานี้มีผู้หญิงเว้ย ตาตาตานี้มีผู้หญิงว่ะ
เออเออเฮ้ยพีบี เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ
ทีมทีมทีมเขาทีมเราอะเป็นผู้หญิงพี่
ทีมทีมเขา มีมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ไม่ เรา
โอ้แม่งเอ้ย เดี๋ยวไล่ฆ่าผู้หญิงไปเลย เฮ้ย
เราต้องให้ให้เกียรติเขาสิเดี๋ยวแม่งเอาตัวแรกเลย
เฮ้ยให้เกียรติไม่ได้จังหวะเนี้ยให้เกียรติก็ตายอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ผู้เก่งเอาผู้เก่งผู้หญิงโคตรเก่งเลยเว้ย
บ้าหรือเปล่า
แตกไป
ยิงเก่งเก่งนะ
แตก
อืม
บ้าหรือเปล่าให้เกียรติผู้หญิง เราเป็นผู้ชายนะพี่เราต้องยิงผู้หญิงดิ
ใช่
เกลียดไปเลยอ่ะให้เกลียดอ่ะ
ใช่ ให้เกียรติ
เฮ้ยเฮียโปไอสัตว์ว้าบว้าบว้าบมันโปมันโปมันโป
ฮะ คนไหน
เฮียวาร์ปมายิงหลังผมเลยผมยิงมันหน้าอยู่มันวาร์ปมายิงหลังผมว่า
นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เม่นโปรดำดินพี่
โอ้กูโดนละ
อะไรวะเฮ้ยชิบหายแล้ว
ดำดิน มันดำบันไดพี่เม่นมันดำบันได
โอ้ยเฮีย แม่งมาจากท่อไอ้เฮีย
โป โปกันเด้อ
มันมาใส่เสื้อด้วยกันด้วยนั่นน่ะ
โอ้มัวแต่ มึงมัวแต่เปลี่ยนกระสุนเมื่อไหร่มึงจะได้กินวะเนี่ย
ไอ้คนจีนเนี่ยนะ
โอ้กู โอ้
อือ
ไอ้รัดวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจแต่เจตนาว่างั้น
เปล่าเปล่า
โอเคแตกแตกแตก
หลังกองหาย
อืมอย่างนี้ต้องเจอกันห้อง
ระวังเด้อตรงท่อมา
ต้องเจอกันตรงท่อบ้านเขาอย่างเงี้ย
แบบกำลังไปเซอร์ไพรส์
ผีผีช่องแอร์เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย โอ้โห
อืมอืมอืมมันขึ้นมาอีกแล้วที่เดิม
ปืน ทำไมอักพี่พี่พี่ระวังมัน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 จะมาตรงท่อระบายน้ำบ้านเรา
โอ้ยทำไมมันโดน
อืมยิงแม่งไงอืม
เราต้องไปตรงท่อระบายน้ำ
ว่า
บ้านเขา
โอ้โอ้ปืนเจี้ยดิเนี่ย เกือบตาย
เดี๋ยวนะเพิ่งสังเกตทีมเรามีสาม
เออเออว่ะ
พี่ท่อระบายน้ำมา
โอ้โหเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เออ
ดีนะหันไปเจอพอดี อีกคนนึง เอ เอฟ เค ไปแล้ว
มันหลุดไปแล้วไม่ใช่ เอ เอฟ เค เลยมันออกไปเลย
อ่า
ไปเอพีมาออกมาเลย
ไม่เห็นต่างกัน
มันไม่ได้เอ เอฟ เค หรอกมันออก เลย
อ๋อโอเค อุ้ยปืนเชี่ยอะไรนะกูได้ปืนอะไร
โอ้โหมันติดสันกำแพงเหรอพี่
นึกว่ายิงรัว
โอ้โห โดนลาดอีกแล้ว
เออ
ไม่ได้รับสมัยเขาเรียกว่าใช้เจตนารมณ์
เอา
เหี้ย
ในการเล่น
ปืนนี่ยิงยากจังเลย
จะสลับสกากับผมไหมล่ะพี่
เอ็ม โฟร์ ผมเปล่า
เฮ้ยช่องแอร์
เฮ้ยท่อลงท่อลง
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งท่อระบายน้ำอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ตาย
แต่เด้
เอ้า
ปืนที่หนึ่งกูยังไม่ผ่านเลย
เฮ้ย โดนฆ่าสองนัดไม่ไม่ตาย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหท่อระบายน้ำไอ้เหี้ย
ชิบหาย
โอ้โหท่อระบายน้ำ
ช่อง
ใครเป็นคนตั้งชื่อให้ท่อระบายน้ำเนี่ย
ลม
อีเหี้ยเอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอเคไอ้สัตว์
เราเราเราต้องเปลี่ยนทางแล้ว
เออแตกดิมึง
เปลี่ยนที่เล่นกัน
เดี๋ยว
มา
เชี่ยท่อระบายน้ำมันจะมาไหมมาดิ
มามามา
มึงมา
เอ้ย
มึงวิ่งมา
อ้า อืออือ โอ้ยโดนหลอยหลัง
เออเออ
ที่เดิมเลยสองตัว
ยิงกูเหรอ
แย่แล้ว
พี่อยู่ในท่อระบายน้ำด้วยนะระวังด้วย
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 
อืม อืม
อืมไอ้เหี้ยไม่แตกไอ้สัตว์หัวดอ
รู้สึกว่ามันตายยากจังว่าไอ้ไอ้คนจีนน่ะ
โอ้โหปืนหาอะไรวะเนี่ยจ้าใช่ไหม
เอ้า
โควิดไอ้เหี้ยแตก เฮ้ยเหี้ยกูใส่แมกกาซีนทำเหี้ยอะไรเน
โควิด โควิด มันมันไอี่
ย
มันไอโควิดใส่ปืน
อุ๊ย
อ๋อ
ไอโควิดใส่ปืน
อืม
อืมแตก
เฮีย ตัวไหนอยู่ไหนตัว
เออ มึงมา
อืม
เออฝากลูกเมียข้าด้วย
อืมอืมสัตว์
อืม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 โอ้ยอุตส่าห์จะลาซะหน่อย โอ้เกือบโดนลัด
ผมวนอยู่กับมันเป็นนาทีอะพี่มายิง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่
เออโคตรเสียใจอะบอกเลย จังหวะนี้โคตรเสียใจ
เฮ้ยข้างข้างข้างหลังข้างหลัง ปืนเชี่ยอะไร
วิ่งอ้อมแม่งเลยฮะ ไม่สนใจแล้ว
เชี่ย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 ใครยิงกู
เอ้าหลังท่อ ท่อมา
มันมาอีกแล้วเหรอ โอ้ยเฮีย
จิ้ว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 
อยู่หลังนะจ๊ะอยู่หลังนะจ๊ะ
ปืนหาที่ยิงอะไรมาโดนเลย
ก็มาดิลูกซองกับคาก็แปะเนี่ยมึงจะโหดกว่ากันมึงมา
โอ้ย
อุ้ยสัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยมึงยิงติดต้นไม้ทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เฮียอย่ายิงกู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 
เอ้าเอาเอา
เออ
อยู่ไหนวะ
ให้รัดกูเดี๋ยววะหรือว่าอะไรเอาได้ลูกซองแล้วโอเคไปรอดรอดรอด
เฮ้ยท่อท่อมาท่อมา
มาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดินหาที่หลบกัน
มึงไม่หยุดเหรอ
ลูกซองซะด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโดนห้องสมุด
บวกไงวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย อย่ายิงกู อื้อหูนัดเดียว เลือดหนึ่งหยด เลือดหนึ่งหยดเท่านั้น
ลูกซองเล่นระยะนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยอย่าเว้
ต้องวิ่งเข้าไปหาทดสอบ
ย
เชื่อแล้วเออ
เอาลูกซองแม่งเล่นระยะไกลเลย พี่เอาพี่กระทะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปืนกับกระทะผมเปล่า
เปลี่ยนได้เปลี่ยนแล้ว เอาไงดีวะ มันเข้าไปไม่ได้เลย
โอ้โหแม่งลูกซองโคตรไก่อะแม่ง จับเอาท้ายมันฟาดหัวยังแรงกว่าเนี่ยลูกซอง
โอ้ยกู
เฮ้ยโดน
กูขวางกระทะทิ้งไปแล้วเว้ย ชิบหายแล้วไม่มี ไม่มีอาวุธ
เฮ้ยเออแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน
อุ้ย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 เลือดแดง
ใครทางมาตอนนี้เนี่ย
โคตรเยอะเลยบนสะพาน
มันจะมาตรงท่อหรือเปล่าใช่มันจะมาตรงท่อ
เฮ้ยไม่มีอาวุธอ่ะ
แค่นี้ก็มาตรงท่อไม่หยุดไม่ยินมาตรงท่อพี่มันมาตรงท่อ
ไม่มีอาวุธ สไลด์เลยแมปถอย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 มันลงไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันลงไปแล้ว โอ้
กูเล่นปืนพกเฉยๆนะเดี๋ยวกูไหลหลังแม่งคิดออกแล้ว พี่มาสองดูไปหา อย่าเพิ่งไปพี่ผมขอยิงก่อน
เอ้ยไอ้เหี้ยเข้าไปอยู่ทำไมเลย ตกใจหมดเลยสัส
พี่อยู่ด้วยพี่
มันมาแล้วมาแล้วมาเห็นแล้ว
ก็อย่าดอกพี่มันเห็นพี่มันมาเห็นผม
โอ้โหฝั่งนี้โคตรเยอะเลยเว้ย หนีก่อน ไม่มีกระทะอะกระทะขว้างทิ้งไปแล้ว
โอ้โห
ไม่แตก โอ้ยเฮียนี่ก็
ไม่เกลียดสูตรคือปืน
อะไรคะเก้าแปดเหรอ
เออ
พกนี่แหละ เกลียดสูตรคือปืนพกนี่แหละไปไง
คะเก้าแปดเหรอมึงอะ โอ้ยอีเหี้ยมึงจะลอยกูทำควยเลยวะ
สัตว์เออ
ปืนพก
อืม
กับขี้ไก่ไว้
เฮ้ยเอาไงดีวะมีกระทะ กระทะทำอะไรไม่ได้
อุ้ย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 ปืนเลยวะ
มานี่เดี๋ยวผมแทงให้เดี๋ยวผมแทงให้
โอ้ยเหี้ย
นัดเดียวอ้า ชิบหายละ
โอ้โหแม่ง ปืนพกยิงอย่างกับขี้ไก่ไว้
เอ้ยเดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูตามไป
หมวกแหกหมวกแหกหนึ่ง
อืมโอ้ยฟาดโดนหลังพอดี
โอ้แม่งเอ้ย